ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อย่าให้น้อยหน้าธาตุอื่นนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาทำความรักตลอดเดือนสิงหาคมของคนโสดนะคะ โสดสะเด็ดน้ำ โสดหมาดๆ โสดแบบว่าแห้งเหี่ยวเลยทีเดียวเชียว คุณอาจจะโสดมา 3 วัน 3 ชั่วโมง 3 สัปดาห์ หรือบางคน 3 เดือน 3 ปี หรือว่าโสดตั้งแต่เกิดเลยก็เป็นไปได้นะคะ เรามาอ่านกันนะ คนโสด นางฟ้า เรามาดูซิว่ามีใครเข้ามาพิชิตหัวใจคุณอยากจะสอยคุณลงจากคานหรือเปล่านะคะ ตลอดเดือนสิงหานี้ดูซิว่าคุณอาจจะฮอตเป๊ะปังเท่าไหน ลงไป2ธาตุแล้วธาตุดินธาตุไฟไปตามส่องกันได้นะคะ และหากแม้ว่าใครดิวกับธาตุน้ำอยู่ก็มาตามส่องธาตุน้ำสุดสวยและรวยมากสุดเซ็กซี่ของนางฟ้าได้นะคะ ไปต่อค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ Oh my god Four of Cups พลังงานของสี่ถ้วยเกิดอะไรขึ้น ต่อให้คุณโสดก็มีคนแอบหวงหึงคุณซะงั้นน่ะ มีใครบางคนผู้หญิงผู้ชายหมายเลข4นะคะ อาจจะเกิดราศีเมษเกิดเดือน4อยากสานสัมพันธ์กับคนธาตุน้ำ อยากบอกว่าน้ำจ๋า ตอนนี้พี่หว่าเวหัวใจ น้องโสดมาเนิ่นนานแค่ไหนแล้วพี่ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้พี่อยากให้น้องแบบว่าหันมามองพี่หน่อย อาจจะมีป่าบางคนอาจจะเป็นผู้ชายราศีเมษที่คลั่งรักตกหลุมรัก แล้วก็อยากให้คุณรู้ความในใจของเขาว่าเขาเนี่ย แอบมองแอบซอมเบิ่งแล้วก็หวงแหนคุณมากๆเลยนะคะ พลังงานใบแรกคุณก็โดนหวงแล้ว หวงทิพย์หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่า บางครั้งเขาอาจจะได้แค่ อยู่ห่างๆอย่างห่วงห่วงอยู่ในที่ของเขา แต่ว่าตอนนี้ในหัวใจเขารู้แน่ชัดแล้วแหละว่าธาตุน้ำเนี่ยแบบ ตรงสเปคโดนใจแล้วก็ใครๆก็อยากหมายปอง เขาเลยอยากสานสัมพันธ์และอยากบอกคุณว่าเธอจ๋าเธอโสดอะดี เราก็โสดนะ แต่ตอนนี้อยู่ว่างๆเรามากิ๊กกันไหม เรามารักกันไหม มีใครบางคนอยากเปิดหัวใจอยากเผยความในใจให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ย want you need you นะคะ หวง you มากๆด้วย ไม่อยากหวงทิพย์แล้ว อยากหวงจริงๆนะคะ มีการ take action ของใครบางคนราศีเมษอยากจีบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คนโสดธาตุน้ำค่ะ ไปต่อค่ะ ความรักคนโสดธาตุน้ำตลอดสิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้น ดูสิพลังงานของ Judgment บวก4ถ้วย มีใครบางคนน่ะแบบตกหลุมรักคุณหลงเสน่ห์คุณไม่ไหว แล้วก็อยากมีคุณเป็นแฟนเป็นคนในครอบครัว Judgment ใบนี้นะ ผู้หญิงผู้ชายอยากบอกว่าเธอเราชอบเธอนะ เรารู้สึกคิดถึงเธอรู้สึกผูกพันกับเธอเหมือนแบบว่าเรารู้จักกันมาเนิ่นนานตั้งแต่ว่าอดีตชาติหรือเปล่า ใครบางคนอาจจะ imagine มโนจินตนาการว่าคุณคือ soulmate twin flame แล้วใช้วิธี take action หาคุณอยากบอกความในใจที่มีต่อคุณนะคะ มาแรงมากธาตุไฟราศีเมษอยากพิชิตหัวใจคุณอยากให้คุณหายโสดและอยู่โหมดเป็นแฟนเขานะคะ ไปต่อค่ะ ความรักตลอดเดือนสิงหาคมนี้ของชาวธาตุน้ำจะเป็นเช่นไร คนโสดแบบน้ำเนี่ย คนโสดมีนกรกฎพิจิกแบบคุณเนี่ย ดูสิ พลังงานของมีใครบางคนส่องซัมเบิงแล้วก็เล็ง อยากจะยิงลูกศรอาบความรักใส่คุณหนักมาก เขาอาจจะเกิดวันจันทร์ราศีมีนปีจอ คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนเกิดธาตุน้ำ หรือว่าคุณอาจจะเกิดราศีมีนแล้วมีชาวราศีเมษอยากได้คุณ อยากแบบว่ากระดึบกระดึบเข้ามาส่องคุณใกล้ๆ ส่องทางโซเชียลมันแบบมันไม่สาแก่ใจมันต้องส่องใกล้ๆระยะเผาขน มีใครบางคนนะคะ ราศีเมษราศีมีนอยากจะสารภาพรักกับคุณ เพราะเขารู้สึกว่ามันเกินต้านมันเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว ทุกวันนี้นะ ทำงานก็คิดถึงเธอก่อนนอนก็คิดถึงเธอขับรถหรือว่าอยู่ตรงไหนบนโลกจักรวาลนี้ก็คิดถึงแต่ธาตุน้ำนะคะ เขาอยากบอกว่าความคิดถึงเนี้ยมันร้นใจมันจุกอก มันทำให้เขารู้สึกแบบว่าควบคุมอาการไม่ได้ เขาเลยรู้สึกอยากให้ธาตุน้ำเนี่ยมาแบบว่าเป็นคุณหมอฮีลลิ่งเยียวยาหัวใจแล้วทำให้เขารู้สึกหายแบบคิดถึงนะคะ มีใครบางคนอยากได้ความสุขจากคุณแล้วก็เขารู้สึกว่าทุกวันนี้นะ การได้ส่องซัมเบิงไพ่ The Moon ออกมาใช่ป่ะ The Moon Judgment การได้ส่องซัมเบิงหรือว่าเซฟรูปหรือว่ามองคุณเนี่ยมันมีความสุขมันเป็นพลังงานบวกที่ดีมากๆเลย เขาเลยอยากบอกคุณว่าไม่ต้องโสดหรอกมาอยู่โหมดเป็นแฟนพี่ดีกว่าคบกับพี่ชีวิตจะดีนะน้องนะนะคะ มีคนอยากให้คุณคบกับเขาแล้วก็อาจจะเป็นรุ่นพี่คุณอาจจะเกิดราศีเมษราศีมีนเกิดวันจันทร์เกิดปีจอได้นะคะ ไปต่อนะคะ ความรักธาตุน้ำจะเป็นเช่นไรตลอดสิงหาเราดูซิโอ้พลังงานของ Eight of Swords ใครบางคนอยากจับลุกหนักมากอะลุกคุณน่ะอยากจะถามคุณจริงๆเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยโสดยังไม่พออีกเหรอจะโสดไปถึงไหนสิงหาแล้วอะมาเป็นแฟนเราดีกว่า พลังงานคนคนนี้จะต่อสู้นะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อได้พิชิตหัวใจคุณ เขาอาจจะเกิดเดือนมกราคมปิ๊งคุณชอบคุณ Eight of Swords คนคนนี้เป็นคนดุดันเกรี้ยวกราดลึกลับเข้าถึงยาก แล้วก็เป็นคนที่มุมานะมุ่งมั่นชัดเจนมาก รักใครรักจริง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อ มือที่เขาจับดาบเนี่ยมีแบบหัวใจสองดวงอยู่ตรงเนี้ย คนคนนี้นะ เห็นคุณแล้วบอกกับตัวเองเลยว่า อุ๊ยทำไมมันถูกสเปคโดนใจตรงใจขนาดนี้นะ นี่คือพลังงานของธาตุน้ำนะคะ จะมีใครบางคนนะคะ เกิดเดือนมกรามีนานะคะ แล้วก็เมษาอยากเข้ามาพิชิตหัวใจคุณและอยากให้คุณพร้อมที่จะเปิดบ้านเปิดรับเปิดรถให้เขาเข้าไปนั่งใกล้ๆคุณ เขาอยากถามคุณว่าถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณโสดแล้วมันมีความสุขคุณลองเปิดใจเป็นแฟนกับเขาสิ มันจะสุขยิ่งกว่าตอนโสดอีกนะคะ เขาไม่ย่อท้อหรอก ต่อให้คุณปิดกั้นไม่สนใจไม่รับรักเขาเขาก็จะแบบว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะแบบสู้ฮึดแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคพิชิตกำแพงที่แบบมันเข้าถึงยากของคุณนะคะเขาอาจจะ take action มาใน1วันใน11วันหรือว่าใน มีเลข1อะนะคะเขาอาจจะเกิดเดือน1ได้เขาอยากบอกว่าการได้รู้จักคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกอยู่เฉยๆก็อยู่ๆก็มาตกหลุมรักหลุมสวาทท่าน้ำซะงั้นเขาอยากบอกว่าทุกสิ่งไม่มีเรื่องบังเอิญเขาต้องเผชิญและรับมันให้ได้และที่สำคัญคุณเนี่ยหนีเขาไม่ได้หรอกคนคนนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นจริงๆนะดูสิมีมงกุฎคุณเป็นคนที่มงลงมากๆเขารู้สึกว่าคุณโดนใจตรงปกตรงสเปคเขามากเขาเลยอยากจะทุ่มเททั้งกายใจจิตวิญญาณให้คุณได้ครอบครองนะคะคุณช่วยแบบว่าค่อยๆปล่อยมือแล้วก็ลงมาจากคานให้เขาได้พาคุณไปเป็นแฟนด้วยนะคะนี่คือพลังงานของ ความรักตลอดเดือนสิงหาของชาวธาตุน้ำคนโสดเนี่ยมีใครบางคนอยากแขนเป็นฟอขอเป็นแฟนพิชิตหัวใจคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มงลงมากๆสำหรับเขาดูสิอยากจะแบบว่าพาคุณแบบว่าไปโรแมนติก so sweet มุดกันมีดอกไม้ดอกกุหลาบอยู่ตรงนี้เขาอยากบอกว่า ทำยังไงนะคุณอาจจะเป็นคนชอบดอกกุหลาบสีแดงสีชมพูสีโอรสเขาอยากบอกว่าถ้าได้เจอกันนะคุณไปเดทกับเขาเขาจะมอบกุหลาบช่อโตให้คุณเลยทีเดียวเชียวนะคะ ต่อไปค่ะพลังงานความรักตลอดเดือนสิงหาคมนี้ของคนโสดธาตุน้ำจะเป็นเช่นไรอีกเรามาดูซิ นอกจากมีธาตุดินนะคะธาตุดินธาตุไฟอยากพิชิตหัวใจคุณแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกเดทผู้หญิงผู้ชายหมายเลข11คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดวันที่11หรือว่าผู้หญิงผู้ชายหมายเลข1หมายเลข11นะคะเดทหมายความว่าอะไรคุณอาจจะเกิดราศีพิจิกคุณอาจจะแบบว่าผ่านวิบากกรรมทางความรักมามากมายแล้วคุณไม่เคยปิ๊งใครไม่เคยรู้สึกถูกใจใครแต่มาวันนี้มีใครบางคนรู้สึกว่าทำให้คุณหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ที่ทำให้ฉันแบบหัวใจเต้นแรงคล้ายๆว่าจะมีใครบางคนเข้ามาสั่นสะเทือนสั่นสะท้านในความรู้สึกคุณทำให้คุณอดที่จะส่องสำเบิ่งแล้วก็คิดถึงเขาไม่ได้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามืดมนเหมือนโดนของกินไม่ได้นอนไม่หลับรักฉันหลงฉันมีใครบางคนใช้กฎแรงดึงดูดความรักความคิดถึงแล้วก็อยากบอกคุณว่าเธอเราไม่เคยหวั่นไหวกับใครเท่าธาตุน้ำเลยนะคุณกับเขาอาจจะเกิดเดือน11เดือน3เดือน7นะคะมี3 7 11นะคะ4นะคะพลังงาน1นะคะใครบางคนอยากบอกว่าธาตุน้ำเธอเป็นสเปคนะดูสิเราอาจจะเป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาตินักเดินทางนักธุรกิจนะคะเดินทางข้ามน้ำข้ามฟ้ามาจากต่างประเทศอิตาลีสวีเดนเดนมาร์กออสเตรเลียอเมริกาอังกฤษ เยอรมันใดๆก็แล้วแต่หรือหากแม้ว่าเขาเป็นคนทางไกล ทางใกล้อ่ะ ปทุมบางนา นนทบุรี หัวหิน ชะอำ พัทยา ระยอง ระนอง ยะลา ใดๆก็แล้วแต่เขาอยากบอกว่าธาตุน้ำรู้ไหมว่าเราอ่ะไม่เคยรู้สึกหวั่นไหวอยากจะไปหาใครเท่าเธอเลยนะ อยากจะไปเฝ้าเธอ อยากจะไปแบบว่ารู้จักคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวเธอ มีใครบางคนอยากชัดเจนจริงจัง แล้วก็อยากให้คุณมองเขา แล้วก็ไม่อยากให้คุณโสดแล้ว ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณเมื่อก่อนก็อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ตายด้านไร้หัวใจ แต่มาวันนี้ดูสิธาตุน้ำทำให้เขารู้สึกว่าต่อให้เขาอยู่ในสภาวะที่มันมืดมนเหงาเปล่าเปลี่ยวแต่หัวใจของเขาก็เต้นได้ เต้นถึงชื่อคุณสั่นถึงคุณนะคะ นี่คือพลังงานของน้ำมีนกรกฎพิจิกมีใครอยากจะเข้าสู่ safe zone ถ้ำที่คุณปิดไว้ อยากจะแบบทลายถือจอบเสียมมาทลายกำแพงถ้ำ <laughs> อยากจะบอกว่าขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปให้ลึกๆ ให้ลึกถึงหัวใจธาตุน้ำว่าจะยอมใจอ่อนไหมดูสิ ขุดจนแบบว่าพรุนแล้วเนี่ย เพราะว่าเขาเนี่ยแบบว่าทำให้แบบคุณรู้สึกว่า ถ้าหากว่าจะอยู่ในชีวิตคุณเนี่ยธาตุน้ำอาจจะเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่สนุกสนานไม่ toxic นะคะ ถ้าจะอยู่ในชีวิตคุณนะต้องมีความละมุนโรแมนติก support offer ได้ โอนให้โอนไวสายเปย์ที่สำคัญต้องเข้าใจแล้วก็มีบริบทในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นคนที่มี safe zone มีพื้นที่ส่วนตัว คนคนนี้จะเข้าใจแล้วก็จัดให้คุณทุกสิ่ง ขอแค่ตอนนี้เขาขุดให้ทะลุถึงหัวใจของคุณก่อนนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะคะคุณผู้ฟัง ชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์มาก แล้วเป็นคนที่มี sex appeal เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันเพศตรงข้ามมาใครได้รู้จักคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นสาวหล่อสาวสองนะทอมดี้หรือว่า โอ้แบบ สาวสองสวยๆนะ ใครได้รู้จักคุณนะ โอ้ศิโรราบไม่ไหวอะเปย์หมดใจอะประมาณว่า ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟังนะ อยากจะมีแม่ยกเข้ามาแบบว่ายกคุณเนี่ยทำให้คุณแบบอิ่มจังตังอยู่ครบมีความสุขอยากแบบว่า ให้คุณเนี่ยเป็นเด็กเอ็นประจำตัวเป็นแบบว่าหนุ่มน้อยใน control ของเขา หรือหากแม้ว่าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาฟังนะคะ คุณเนี่ยจะถูกใจโดนใจป๋าสปอร์ตใจดีสายเปย์แต่ละท่านเนี่ยที่จะเข้ามาอยาก support offer อยากควงคุณ แค่ที่ควงคุณเนี่ยโอ้เรื่องเงินเนี่ยเรื่องเล็กน้อยเลยสำหรับเขานะคะ นี่คือเสน่ห์ดึงดูดมหาศาลของชาวธาตุน้ำที่ทำให้ใครก็ ตกหลุมรักหัวปักหัวปั๊มห้ามใจตัวเองไม่ไหวเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักคนโสดธาตุน้ำตลอดเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรจะเกิดอะไรขึ้นดูซิท่ามกลางฝนตกชุ่มฉ่ำแข่งกับสายฝนเนี่ยนางฟ้าจะอ่านไพ่ดูสิพลังงานของ Ten of Pentacles มีป๋าสปอร์ตใจดีซอสสปอร์ตใจดีเศรษฐีนีหล่อรวยอยากจะเข้ามา support offer คุณ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมราศีตุลได้ อยากให้คุณรู้ว่าความสุขของฉันนะการมีครอบครัวมีสิ่งดีๆ และเขามองว่าถ้าหากว่าอนาคตนะคุณได้ไปเป็นคนในครอบครัวเขานะ คนคนนี้ก่อนที่จะมาเจอคุณนะคะ อาจจะเคยเลิกลาหย่าร้าง หรืออาจจะเคยสูญเสียสามีภรรยาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดได้ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เขาอยากบอกว่าตอนนี้เขามองว่าธาตุน้ำเป็นที่พึ่งพายามยาก เป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจ ปรึกษาปัญหาทุกอย่างให้เขาได้ เขาเลยรู้สึกว่าถ้าหากว่าได้พิชิตหัวใจได้ธาตุน้ำมาคู่เคียงร่วมเรียงเคียงหมอนเป็นคู่สร้างคู่สมนะ ไม่ใช่แค่เดือนสิงหานะ อยากได้ตลอดไปจริงจังชัดเจนโอ้อยากแต่งงาน มีใครบางคนอยากเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวของคุณนะคะ อยากขอ support offer ดูแลร่างกายหัวใจคุณไปจนแบบว่าจนแก่จนเฒ่า พลังงานไพ่10เหรียญคนคนนี้เป็นคนใจดีมีตังสายเปย์และที่สำคัญเป็นคนที่ส่องมองแล้วก็สำเบิงขี้หึงขี้หวง อาจจะแบบว่าเห็นคุณสวยเซ็กซี่ขี้หึงขี้หวง แล้วเป็นอะไรที่แบบรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มี connection มี passion มี FC มากมาย เขาเลยรู้สึกว่าไม่ได้ละ ถ้าช้ากว่านี้โดนคนอื่นสวบหยุมเสียบคุณแน่เลย เพราะฉะนั้นใครบางคนอาจจะปฏิบัติการพิชิตหัวใจน้ำมีนกรกฎพิจิตอย่าง ไวว่องว่องไวหนักหน่วงพวงองุ่นแล้วก็มาแบบว่าเชือดเฉือนหัวใจให้คุณเปิดใจแล้วก็แบบใจอ่อนให้เขาได้ควงคุณออกเดทเดินทางหรือไปเที่ยวนะคะ ใครบางคนมุ่งมั่นชัดเจนก็อย่างที่บอกว่าเดือนสิงหาเป็นเดือนของธาตุน้ำมงลงค่ะ ใครแต่ใครก็อยากจะแบบว่าโอ้ควงคุณนะคะ อาจจะมีใครแบบโอ้ FC ตัวจริงเสียงจริงของคุณนะเนี่ยสารภาพกับคุณเลยว่าคุณเป็นสเปคนะ ชอบแบบคุณนะ เสียงคุณความน่ารักความหัวเราะความแบบว่า อ่อนหวานนุ่มนวลของคุณมันโดนใจตรงปกเขาหมดเลยเขาชอบแบบนี้เขาวางแผนชีวิตไว้ว่าถ้าหากว่าชาตินี้ไม่ได้แบบ ร่วมเรียงเคียงหมอนกับธาตุน้ำก็ขอโสดต่อไปดีกว่า อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแยบยลแล้วก็สารภาพความจริงที่มันอัดอั้นค้างเติ่งอยู่ข้างในว่าแบบ ไม่ได้จูบชาติน้ำธาตุน้ำชาตินี้ก็คงตายตามไม่หลับนะคะ มีใครบางคนพิศวาสฆาตกรรมคุณหนักมากอยากได้คุณเป็นคนในครอบครัวนะคะ และที่สำคัญเขาสามารถที่จะ support offer ดูแลคุณได้ถึงขั้นแบบ รักจริงหวังแต่งจดทะเบียนร่วมเรียงเคียงถนนไปกับคุณนะคะ ขอใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ คุณผู้ฟังค่ะ ฝนตกฟินจังเลยอะขณะนี้ที่ทองหล่อฝนตก คุณผู้ฟังอยู่จังหวัดไหน ประเทศไหน อากาศเป็นเช่นไรบอกกันบ้างนะคะ ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ทางนี้หนาวจังเลยอะไปต่อค่ะ ความรักตลอดเดือนสิงหาคมนี้ของคนโสดธาตุน้ำนั้นจะเป็นเช่นไรเรามาดูกันซิ โอ้พลังงานของราชินีถือดาบ คุณก็ยังเหมือนแบบว่ายังหวงแหนพื้นที่ความโสดหวงแหนชีวิตหวงแหนไลฟ์สไตล์ หากแม้ว่าคุณเคยเลิกลาหย่าร้างกับคนในอดีตหรือว่าก่อนที่คุณจะมาโสดนะ คุณอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่มัน toxic น่าเบื่อมากๆ คุณเลยรู้สึกว่า อุ๊ย จะให้ใครเข้ามาในชีวิตต่อจากนี้มันต้องคิดดีๆนะนางฟ้าที่ผ่านมาเราเจอมาแบบว่ามรสุมมาก เจอเจ้ากรรมนายเวรคู่เวรคู่กรรมมา มีแต่มาเอาผลประโยชน์จากเรา แต่ว่าเดือนสิงหานี้นะคะ จะมีใครบางคนที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมาพร่ำรักพร่ำเพ้อกับคุณและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยจะไม่เดียวดายไม่เจอ toxic อีกแล้วนะคะ นี่คือความรักของธาตุน้ำตลอดเดือนสิงหาคมใครบางคนจะพยายามพิสูจน์ตัวตนหลักฐานแล้วก็พิสูจน์ DNA คุณรู้ว่า เขาเป็นคนดีตั้งแต่รากชะตาตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่เลยทีเดียวเชียวนะคะ ไปต่อค่ะ Two of Swords ใครบางคนนะคะถ้าหากว่าคุณปิดกั้นหรือว่าแบบยังแบบว่าทำตัวลึกลับซับซ้อนใส่เขา เขาอยากบอกว่าการแข่งขันการพิชิตหัวใจคุณครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายของเขามาก ถ้าหากว่าเขาเนี่ยทำให้ธาตุน้ำใจอ่อนได้ คุณจะให้รางวัลเขาไหมล่ะ เขาอยากบอกว่าเขาจะพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าความรักความชัดเจนมุ่งมั่นที่มีกับคุณครั้งนี้มันจริงนะ มันเรียวนะ ไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้เฟกนะคุณจะได้เจอคนที่รักจริงหวังแต่งอยากให้คุณเป็นคนในครอบครัวและที่สำคัญ ตรงปกตรงสเปคโดนใจคุณที่สุดค่ะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายธาตุน้ำที่อาจจะเป็นเลขาเป็นทำงานประจำนะคะ หรืออาจจะเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่มีแสงมีออร่าบุคคลเหล่านี้เขารู้ตัวว่าถ้าหากจะจีบจะสอยคุณเนี่ยความมีชื่อเสียงของคุณเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในชีวิตคุณแบบที่ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกับคุณนะคะ เขาต้องทำให้ตัวเองรู้สึกแบบปลอดภัยรู้สึกว่ามีสาย FC คอยหนุนนำ support ให้เขาแบบว่าพิชิตหัวใจคุณให้ FC ของเขาเนี่ยมาเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวให้เชียร์ให้จีบคุณได้ติดนะคะ นี่คือพลังงานความรักของธาตุน้ำคนโสดตลอดสิงหาคมนี้จะมีคนตั้งใจเข้ามาผูกมัดพิชิตหัวใจและอยากนำพาความสุขให้คุณกินอิ่มนอนหลับโรแมนติก so sweet แล้วก็ อยากได้คุณไปเป็นว่าที่ หม่ามี๊ป๊าป๊าของลูกเขา ถ้าหากว่าเขามีลูกเลี้ยงลูกติด หรือบางคนอาจจะอยากให้คุณไปเป็นลูกเขยลูกสะใภ้ของคุณพ่อคุณแม่เขา คือรู้จักคุณปุ๊บจีบคุณติดก็อยากพาไปบ้านเลยนะคะ พ่อแม่ก็อาจจะบอกว่า อุ๊ยคนนี้แม่ชอบอะลูก เอาให้ได้นะ ให้เป็นลูกสะใภ้นะ สินสอดเท่าไหร่เดี๋ยวแม่จัดให้นะคะ คุณอาจจะแบบว่าวันแม่นี้คุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่จะไปเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ให้แม่คุณเป็นของขวัญด้วยนะคะ นี่คือพลังงานความรักน้ำมีนกรกฎพิจิกที่จะเข้ามาตลอดสิงหาคมนี้ so good นะคะ ไปต่อค่ะ ความรักคนโสดธาตุน้ำจะเป็นเช่นไรอีกเรามาดูซิโอ้ ความมั่นคงในหัวใจ มีคนเกิดราศีเมษอยากได้คุณเป็นความมั่นคงในหัวใจ เวลาที่เขาคุยกับคุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนความอบอุ่น มีชาวธาตุไฟอยากพิชิตหัวใจคุณจริงๆค่ะ สี่ไม้เท้านี้นะคะ เขาอยากบอกว่า เธอเราเจอมาหมดแล้ว ความรักความ toxic ที่ผ่านมาในอดีตอะเราคิดว่าเราอะ match กับเธอที่สุดแล้ว คลิกกับเธอที่สุดแล้ว แค่เธอยิ้มอะเราก็ใจละลาย แค่เธอหัวเราะเราก็ใจสั่น แบบทุกครั้งที่เธอแบบจับมือกับเราหรือว่าแบบไปเดทกับเราไปกินข้าวดูหนังนะ มันเป็น moment ที่มีความสุขมากๆ คุณอาจจะได้ฟังจากปากใครบางคนที่คลั่งรักคลั่งไคล้หลงไหลในเสน่หามนตราคุณ บอกชาวธาตุน้ำว่า รู้ไหมแบบไม่อยากหายไปจากชีวิตเลย ไม่อยากแบบว่า แยกจากกันเลย เวลาที่ไปกินข้าวไปดูหนังหรือว่ามี moment ที่อยู่ด้วยกัน อยากจะสิงแบบนี้ตลอด เพราะว่าเธอเป็นเหมือนบ้าน เธอเป็นเหมือนบ้านพลังงานความอบอุ่นความสุขของเรานะธาตุน้ำโอ้โห คุณเนี้ย the best มากๆเลยนะคะทำไมใครๆก็อยากได้คุณไปเป็นลูกเขยลูกสะใภ้ล่ะ คุณต้องเลอค่าพรีเมียม luxu มากๆเลยนะคะ มีใครบางคนอยากสารภาพรักกับคุณและอยากบอกคุณว่า ขอโทษนะครับ วันแม่เนี้ยน้องว่างไหมพี่อยากจะพาไปรู้จักคุณพ่อคุณแม่พี่ เพราะว่าท่านอยากเห็นว่าที่ลูกสะใภ้ในอนาคตนะคะ <laughs> คุณอาจจะแบบว่าเขินม้วนต้วนเลย เพราะว่ามีผู้ใหญ่อยากรู้จักคุณด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ ความรักตลอดเดือนสิงหาคมนี้ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกไม่มีพลังงาน toxic เลย มีแต่ความรักล้นใจ มีคนคลั่งรักแล้วก็อยากทุ่มเทให้คุณเป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ โอ้ดูสิพลังงานของเด็กถือดาบ ใครบางคนเนี่ย แบบหงุดหงิดไม่โอเคเลย ถ้าหากว่าคุณจะแบบว่าต่อต้านหรือว่าปฏิเสธเขา อาจจะมีรุ่นน้องเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุลมธาตุดินที่แบบว่าตามรักคลั่งไคล้ตามตื้อคุณ แต่เขาก็บอกกับตัวเองว่า จีบธาตุน้ำเนี่ยมันต้องลงทุนนะ ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเซ็กซี่เร้าใจของคุณเนี่ยทำให้เด็กบางคนใจสั่นใจละลายนะคะ อาจจะมีเด็กน้อยรุ่นน้องมาหลงรักคุณ อาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานหรือ FC ของคุณ โดยที่คุณไม่รู้แต่ที่สำคัญ พี่สาวครับ พี่สาวครับ อยากบอกพี่ว่าผมมาชอบพี่มากๆเลยนะครับ ต่อให้พี่มีลูกเคยแต่งงานมาแล้วผมก็ยังแคร์ยัง crazy พี่มากๆนะครับ ตอนนี้ถ้าหากว่าพี่จะไปแบบว่าดิวกับป๋าสปอร์ตใจดีหล่อรวยได้โปรดมองผมเป็น choice เป็นตัวเลือกด้วยนะครับ ผมอาจจะขับแค่มอเตอร์ไซค์ PCX ธรรมดาไม่มีเบนซ์ไม่มี BM แต่ว่า หัวใจผมหล่อและรวยมากนะครับ อาจจะมีเด็กน้อยมาสารภาพรักกับคุณทำให้คุณว้าวุ่นหัวใจตลอดเดือน สิงหาคมนี้นะคะ น้ำมีนกรกฎพิจิก ขอสับไพ่สักครู่นะคะ หนาวจังเลยค่ะคุณผู้ฟังค่ะกอดหน่อยกอดหน่อยอึบอึบไปต่อค่ะ น้ำมีนกรกฎพิจิกตลอดสิงหาคมนี้พลังงานของคนโสดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะอ๋อพลังงานของเดทผู้หญิงผู้ชายหมายเลข11ตายแล้วฟื้นน่ะคุณอาจจะเกิดราศีพิจิก คุณอาจจะแบบว่าได้ตกไปอยู่ในภวังค์ของความรักของใครบางคน ที่ทำให้รู้สึกว่าคุณเนี่ยมีค่าต่อใจเขามากๆ พลังงานดูตายแล้วฟื้นนะคะ แบบลืมตาตื่นเมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่าคุณน่ะคงไม่มีใครที่จะแบบมาแบบพิชิตหัวใจคุณได้แต่มาวันนี้มีใครบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะหรืออาจจะเป็นคนธาตุน้ำเช่นเดียวกับคุณราศีพิจิกนะคะเข้ามาเยียวยาเติมเต็มหัวใจให้คุณแบบว่าเกิดความมั่นคงความชัดเจนอยากได้อยากเป็นแฟนอยากมากกว่านั้นคือมั่นหมายอยากอยู่บ้านเดียวกับคุณและอาจจะมีใครบางคนที่จะแบบว่าสร้างโปรไฟล์ดีๆสร้างอนาคตดีๆเพื่อให้คุณแบบว่าไว้วางใจแล้วก็มองเขาหรือคุณเป็นเหมือนบ้านเช่นเดียวกันกับที่เขามองคุณ ความรักของคุณนะคะ การจบเพื่อเริ่มใหม่ถ้าหากว่าในอดีตคุณเจอพลังงาน toxic ทุกข์ใจปวดหัวจนคุณต้องแบบว่าวางสเปควางแผนในชีวิตเกี่ยวกับความรักไว้แบบนั้นแบบนี้บอกเลยค่ะว่าจะมีใครบางคนยอมที่จะลดอัตตาตัวตนลดอีโก้เพื่อมาเป็นทาสรักศิโรราบให้กับตัวคุณธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ความเดทของคุณเนี่ยความแบบตายแล้วฟื้นเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณนะที่ทำให้เราได้เข้ามาสู่วงการฟังช่องอ่านไพ่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่ามากๆและบางทีมันก็ตรงไปหมดเลยนะคะเลข2เลข11นะคะเลข2เลข11เลข4นะคะเลข8เลข10 12นะคะเลข1เลข5เลข9นี่คือพลังงานของตัวเลขคนที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณพฤหัสจันทร์เสาร์อังคารพุธอาทิตย์นะคะ วอกละกากุลจอมะเมียมะเสงมะโลงนะคะเสือนะคะแล้วก็ไก่นะคะคนที่จะเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวใจระทวยแล้วก็ยอมเปิดใจให้เขาขุดขุดขุดจนทะลุปากถ้ำถึงหัวใจคุณเลยทีเดียวเชียวนี่คือความรักคนโสดตลอดเดือนสิงหาคมที่ชาวธาตุน้ำจะได้เจอหัวกระไดบ้านไม่แห้งรักล้นใจของใครบางคนที่อยากพาคุณไปรู้จักคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าลูกติดเขาและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเลอค่ามากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เจอตลอดเดือนสิงหานี้แฮปปี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ท่ามกลางสายฝนชุ่มฉ่ำนะคะบ๊ายบายค่ะ